สิริสิริ ในยุคสมัยนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี พอจะมีธุรกิจอะไรที่พอจะทำกำไรได้ไหมสิริ
มีสิลูกพี่ ธุรกิจนี้เหมาะกับลูกพี่เลยล่ะ
ธุรกิจอะไรสิริ อธิบายให้ฟังซิ
ลูกพี่ก็ไปเลี้ยงนักศึกษาสิลูกพี่ ซื้อคอนโดให้นักศึกษาอยู่ ห้า ปีในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ให้เงินนักศึกษาใช้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท รวม ห้า ปีให้เด็กนักศึกษาไป หกแสน บาท รวมทั้งคอนโดและค่าเด็กนักศึกษา ห้า ปีหมดไป สองล้านหนึ่งแสนบาท พอตอนเด็กนักศึกษาเรียนจบเลิกรากันไปลูกพี่ก็เอาคอนโดไปขายในราคา สามล้านห้าแสนบาท ได้กำไรมา หนึ่งล้านสี่แสนบาท สรุปลูกพี่ก็ได้ขี่เด็กนักศึกษาฟรีๆ ห้า ปี แถมยังมีกำไรเหลืออีก หนึ่งล้านสี่แสนบาท
น่าสนว่ะสิริ
การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาก่อนลงทุนทุกครั้ง เสี่ยงว่าเมียที่บ้านจะจับได้